ต้อนรับสู่ช่วงลำไยขาเมาส์ค่ะ EP นี้นะคะเราจะมา reaction ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP ที่ผ่านมาเลยว่าช่วงที่เราแอลหนุ่มแล้วก็หนุ่มๆแอลเราเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเราดูตัวเองสิมันจะเป็นยังไงนะ มา
อันนี้มือ โอ้ย
เออ
อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีดีถูกด้วยนะ
พี่คิดว่าตัวเองจะตอบดีหมดทุกอย่างบอกเลยไม่ติดไม่ติดเคยงมหอยมาก่อนไหมคะ
ก็ เคยทั้งคำทั้งดมเองกับมือดูว่าหอยตัวนี้สามารถ
เออหมั่นไส้ว่ะ EP นี้สนุกมากเป็น EP แรกที่แบบว่าเราก็แบบเหมือนลองผิดลองถูกกันเนาะแล้วก็คือไม่คิดว่าจะเป็นพี่เข้มมาเซอร์ไพรส์ด้วยพอปล่อย EP นี้ออกมานะแล้วคนตัดไปลง TikTok หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube อ่ะคือแบบชอบกันเยอะมากพี่เข้มน่ารักมากค่ะแล้วก็เป็นกันเองแบบว่า friendly มากหนูว่าเหมาะสมนะ แย่งกันแล้วหนึ่ง
อย่าเล่นเนอะ
มีแต่คนดูร้อนเนาะ เราดูเบาไปเลยเมื่อเจอสี่คนนี้ เอาสิแม่ แม่ต้องไปเข้าวัดแล้วนะแม่จะมาทำอะไรแบบนี้
แม่น้ำหมากย้อย
EP นี้เป็น EP ที่ต้องบอกเลยว่าวุ่นวายมากสู้ชีวิตมากอะไปเล่นเครื่องเล่นอะแล้วความวุ่นวายของแบบแดนเซอร์ที่เหมือนแบบจับปูใส่กระด้งเอาตรงนั้น EP นี้สงสารนายแบบค่ะ โอ้โหคนนี้ เบอร์2ไม่มาไม่ได้นะรายการเราผู้ชายคนนี้
คุณณเดชน์
ผมไม่ใช่ณเดชน์ครับ
ใครคะเนี่ย
น้าของเดชครับผม
คู่เวรคู่กรรม
หลายคนบอกว่าเราเป็นคู่จิ้นต้องบอกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะทุกคนเพราะว่าไปไหนก็เจอเขา
เขาจิ้นอะไรกันก่อนจะกัดกันจะตายอยู่แล้ว
คุณอย่าพูดแบบนั้นสิคุณลำไยถ่ายรายการเสร็จคุณเย็นนี้คุณว่างไหมล่ะ
เดี๋ยว
คุณจะชวนไปไหนล่ะ
ไปอาบน้ำให้ผมที่บ้าน
โอ้โห ดูสิคุณผู้ชมค่ะ
คนที่บ้านคุณจะว่าอะไร
ต้องบอกว่าคุณแซคชุมแพเป็นอีกหนึ่งคนที่หนูร่วมงานกับเขาบ่อยมากสนุกทุกครั้งที่แบบว่าเวลาทำงานกับเขาและ EP นี้ก็คือทุกคนต้องห้ามพลาดรายการเราขาดคุณแซคชุมแพไม่ได้ว่าเขาก็ต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่สมควรมารายการเรา
น่ารัก
เขียนหน้าปะ
น่ารัก
นี่หนู
ชิ
พี่โตโต้ ผู้สาวเขาก็เลยถึงยุ้มหัว เกลียดหน้าตัวเองตอนนี้มากเลยอ่ะ มันอะไรขนาดนั้นนะงง
เศร้าไทยเศร้าไทยเขามีเมียแล้ว
เอา
ต่อไปนี้เซอร์คนโสดมาอย่างเดียวจะเซอร์คนมีเมียมา
เออฉันกับมีแล้ว
เออเนาะ
EP นี้วิวเยอะที่สุดแล้วก็เป็น EP ที่ชอบมากค่ะเพราะว่าพี่โน่ก็น่ารักทั้งพี่โน่แล้วก็แฟนเลยคือน่ารักทั้งคู่เลยค่ะคือทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าสนุก
ไหเล็ก
ไหใหญ่
ยูโรยูโร
ไหเล็กก็ไหใหญ่ไง
ต้องคิดให้ดีนะ
ดูก็ไม่
แต่ไอ้นี่สิ
อนาจารคู่นะ
เสียว
ออกอากาศไม่ได้
เฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยเสียวแล้วเหรอ
แค่นี้ก็เสียวแล้ว
โอเคปึ๊บแล้วก็ประมาณนี้เอาขา
feel แฟนนะ feel แฟน
ถอยไปนิดนึงโอเค
จ้าจ้าจ้าโอ้โห ไม่มีใครยอมใคร
เมื่อยเหรอคะ อุ้ยร่วงค่ะ
ไม่มี EP ไหนที่ขายสวยเลยขายตลกทุก EP งงเป็น EP ที่แบบว่าไม่มีใครยอมใครนะคือเป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วก็เพิ่งรู้ว่าพี่ยูโรเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเราฟาดอะไรเขาฟาดกลับได้หมดเลยนะพี่ยูโรนะบอกตรงตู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 ทั้ง EP
ความรักก็เหมือนต้นไม้ ครับครับครับ
แค่นี้เหรอ อุ๊ยอุ๊ยมีเสน่ห์มาก หนูเป็นคนชอบผู้ชายใส่รองเท้าผิดกิ่งอะ
ปาผัวไป ไปไอ้ถ่าอยู่ไปชอบชอบน่ารัก
ชอบร้องเพลง
ชอบน้อง
คิมิโนโตะ
นี่นะโตนี่โตริโตอาริโตริโตเตโตไป
เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เราก็รอคอยการพบเจอคุณบิวบองนะคะเพราะว่าแฟนคลับก็เรียกร้องมาเยอะซะเหลือเกินก็สนุกมากเป็น EP ที่เราก็เห็นความแบบความกลัวของเขาอีกมุมนึงอะจากใจเลยนะคือน่าเอ็นดูมากที่เราต้องตัดกิจกรรมอันนึงออกไปเพราะว่าเขากลัวความสูงพี่บิวเป็นคนที่แบบตลกธรรมชาติเราก็ชอบเราก็สนุกมาก เนี่ย ใส่วิกแล้วหนึ่ง
เท่ปะ
โอ้
อุ๊ย อุ๊ย ยอมไม่ได้
เกลียดความไม่มีใครยอมใครอะ
มันสิบ่มีผู้ใดปลุกไผนะ
คือบอนี่คือบอได้บอได้บอเอ้ย
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
เอ้ย
มีการต้อยหัวเข่า
แมนอยู่คันแหล่ๆคือกันคืออยู่
ผมเหมือนทะเลาะ ผมหนูมันทะเลาะกันละไปคนละข้าง
บูเล่
EP จ๋ารอดสนุกทุก EP EP นี้ก็สนุกอีกแต่ว่าเราแอลเขามากไม่ได้ไงเพราะว่าเขาพาภรรยาเข้ามาด้วย <laughs> พี่เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ครั้งนี้สนุกตรงที่เราได้ลองแบบว่าทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็สนุกมากแล้วก็คือแบบเราสู้สุดชีวิตอะ
หนูพาพี่ไปทำอะไรให้มันตื่นตัวหน่อยดีกว่าเนาะก่อนที่เราจะทำแบบไปทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยถ้าน้องรู้นะน้องจะไม่พูดคำแบบนี้กับพวกพี่
ทำไมอ่ะ
สมองพวกพี่นะมันชั้นต่ำไอ้หนู ยิ่งกว่าพวกแบคทีเรีย
ไป
ชวนเหรอ
ชวนสิชวนไปทำอะไรให้มันตื่นตัว
ไปดิหนู
เราต้องการการตื่นตัวไปดิพี่ไปดิ
ว้า ไอ้เอาแล้วกู
พี่ป๊อปน่ารักมากค่ะก็เป็นการทำงานกับรุ่นพี่ที่รู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็จะเป็นแฟนคลับพี่ป๊อปตลอดไปเลยอันนี้ก็เป็นแค่เสี้ยวเล็กๆเท่านั้นนะคะที่ตัดมาให้ดูสักแป๊บหนึ่งเนาะก็ถ้าใครอยากจะดู EP เต็มๆนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะตั้งแต่ EP 1 เข้าไปดูกันได้เลยค่ะรับรองว่าสนุกทุก EP ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ